องค์ปู่ยศสุวรรณาคาตอนนี้นะคะกำลังจะมีการไหว้การรำนะคะ จากทีมงานของคุณธนันนะคะ คุณธนันและก็ CM อดเชียงใหม่นะคะ พร้อมกับทีมงานคุณอุ้มคุณหนึ่งฤทัยนะคะ จะทำการไหว้การรำเปิดช่องน้องโอ๊ตนะคะ CM โอ๊ตเชียงใหม่ค่ะมีกิจกรรมการรำนะคะไหว้ด้วยรำด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับการเปิดช่องค่ะ มารับชมด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะนะคะหนูนาอาจจะไม่ได้พาไปดูนะคะ เพราะว่ากล้องหนูนาทนแดดไม่ได้นะคะ ทนแดดทนร้อนไม่ได้จะเสียบกล้องไว้ที่นี่นะคะ จะตั้งกล้องไว้ที่นี่นะคะ ไปดูไม่ได้จริง ๆ ขออภัยด้วยนะคะ รับชมบรรยากาศนะคะ รับชมบรรยากาศ มุมกว้างนะคะ มุมไกลก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอากล้องกกอกสเตชันไปค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะนะคะ รับชมมุมกว้างนะคะ เสื้อดำๆนะคะ เสื้อดำๆที่นั่งอยู่ก็คือคุณธนันชีวสุดนะคะ เสื้อสีน้ำเงินที่ยืนอยู่ก็คือน้อง CM โอ๊ตเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ มี ทีมงานด้วยคือคุณอุ้มนะคะ คุณแม่อุ้มและคุณหนึ่งฤทัย นะครับกำลังทำการไหว้อยู่ผู้นำไหว้ก็มีป้าคำใสแม่ละนะคะ ป้าคำใสกกอกกับแม่ละนะคะแดดจ้านิดนึงนะคะกล้องหนูนาไม่สามารถทนแดดได้นะคะ ทนแดดทนร้อนไม่ได้ก็เลยฝากไว้ที่กกอกสเตชันค่ะนะคะ ฝากไว้ที่นี่นะคะ ฝากไว้ที่นี่ เดี๋ยวไปดูการรำกันไหว้กันต่อนะคะ บรรยากาศกกอกร้อนมากนะคะ3 โมงกว่าเกือบ4 โมงแล้วนะคะ ร้อนแดดจ้า อยากจะให้แดดบดๆเนาะเราจะได้ดู ดีๆ มันๆนะคะ แดดบดๆแดดบดก็คือแสงแดดน้อยๆนะคะ อีกกล้องหนึ่งหนูนาเอาไปเอากกอกสเตชันไปที่ ส่งไปที่มุกดาหารนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนที่มุกดาหารจ้านะคะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศบ้านกกอกด้วยเห็นมุกดาหารด้วย แต่น่าจะเดินทางอยู่นะคะ อยู่ในระหว่างทางเดินทางนะคะ พี่ต่อธนวัฒน์หรือ TC Channel ไปพร้อมกับ พี่ต่อพี่อนุวัฒน์01นะคะ พี่อนุวัฒน์01ค่ะ อ่ะรอติดตามชม ทางด้านมุกดาหารนะคะ อีกทีนึงนะคะ สำหรับช่วงนี้ ก็เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ทางด้านบ้านกกอกนะคะ เหตุการณ์ทางบ้านกกอกกำลังไหว้กันอยู่นะคะ ไหว้กันแล้วนะคะ ใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อน เอาลืมหมวกไว้ที่นู่น ลืมหมวกไว้ที่บ้านลุงนะคะ ไปนะคะ เอากกอกสเตชันไปเอา หนูนาไว้ที่นี่นะคะหนูนาเข้าบ้าน สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง กอกสเตชันนะคะ ตอนนี้ทีมงานทีมธนันทีมสุดนะคะน้องcm โอ๊ตเชียงใหม่แม่อุ้มคุณหนึ่งฤทัยนะคะสี่ท่านกำลังทำการไหว้อยู่กับป้าคำใสกกอกและแม่ละนะคะน้องแอนแฟมิลี่นะคะไปทำการรำไหว้องค์ปู่ถวาย ผลไม้น้ำเครื่องบูชานะคะข้าวของ ที่เป็นเครื่องไหว้นะคะถวายกับองค์ปู่ปาริจิตาปู่ยศวรรณนาคานะคะ แล้วก็จะมีการรำด้วยนะคะตอนนี้กำลัง ไหว้อยู่เราไปดูกันค่ะ ทางโน้นก็เป็น FC มารถตู้นะคะ ไปกันค่ะว่านะคะ ต่อไปเป็นการรำเนาะ แดดแดดนะคะ พี่น้อง แดดมากๆน้องโอ๊ตสู้ๆ น้องโอ๊ตสู้ๆค่ะแดดมากๆเลยนะคะ นางรำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วไหว้เสร็จแล้ว
รับสู้ข้าว
ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณคุณทรงพลนะคะประทักขีนางค่ะ ขอบคุณคุณป้าคองค่ะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอยู่และกดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วสำหรับการ ลำนะคะ ทีมงานของคุณธนันชีวสุดนะคะ น้อง CM อดเชียงใหม่ นะคะ คุณหนึ่งคุณพี่อุ้มนะคะ คุณหนึ่งฤทัยคุณพี่อุ้ม คนที่รำด้วยก็มีน้องวีออสนะคะ น้องแอนแฟมิลี่คุณยายละป้าคำใสค่ะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองพระนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นแห่งนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำหลอกแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน ล้านนั่นละแม่นล้นติง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลละรวยธรรมนำเด้อ
ทั้งคุณธนันชีวสินนะคะแล้วก็คุณโอ๊ตนะคะ
นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ก็ ลำนี้นะคะ
จบไปแล้วนะคะ การรำหนึ่งรอบหรือเปล่าเนาะน่าจะหนึ่งรอบนะคะเพอแดดแรงมากนะคะ หรือจะมีอีกมาลุ้นกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกกอกสเตชันค่ะ
ใช่ลงคลิปไปหน่อยขึ้นใหม่
เอาอีกรอบหนึ่งเหรอ อ้าวไม่พออีกรอบหนึ่งค่ะ เอาอีกรอบหนึ่ง รอบที่สองจัดไปนะคะ
ไปติดที่แม่หน่อยนะ แม่เอาคลิปเดียว
โอ้ดูนาถ่ายคลิปอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ
จึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมต